อ่ะยังไงจ๊ะไม่เจอกันนานคิดถึง
กันนานคิดถึงจังเลย
<laughs> อ่ะอัปเดตหน่อยเป็นไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็มีการอัปเดตเรื่องของเอกสารมาแล้วค่ะว่าแน่นอนว่าเดินทางอินโดนีเซียเดือนนี้แน่นอนดีใจด้วยตบมือ
อ่า อันนี้คือออกเออเขาเรียกอะไรนะบอกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าจะต้องเดินทางเดือนนี้แน่นอน
เดือนนี้แน่นอนค่ะ เดือนนี้แน่นอนเพราะว่าหนูได้พูดคุยกับทางคุณพ่ออีวานเรียบร้อยค่ะ
อืม
คุณพ่ออีวานก็บอกว่าเป็น
อืม
July แน่นอนค่ะ กรกฎาแน่นอน
อืม ขอชมนิดนึงส่วนตัว
ยังไงคะ
สวยขึ้นมาก
ไปทำอะไรมาไปเติมอะไรมา
ไปทำอะไรมา
ไม่มีเลยจะบอกว่าฟิลเลอร์ยังไม่เข้าหน้าโบท็อกก็ไม่เข้าหน้าค่ะ แต่สิ่งที่ทำก็คือเป็นการแบบดูแลจากภายใน
อ่า
ก็เช่นแบบเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
อืม
ก็แบบ
อืม
ก็ทานเม็ดคงเม็ดเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็แอบแอบแบบว่าอยากจะลองทานวิงไว้ดูนะคะ พี่แป้งก็ก็เข้าได้
<laughs> เออเออเห็นว่าที่ผ่านมาหลังจบการประกวดงานเราก็เยอะเหมือนกันเยอะมากๆเลย
เนี่ยหนูต้องแบบสิบนิ้วพนมก้มลงกราบนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านเลยที่มอบหมายภารกิจต่างๆ
เออ
มาให้ไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบถ่ายแบบต่างๆนะคะ
อืม
ก็ถ้าไม่ได้แม่ๆหนูก็จะไม่มีเงินใช้ไง
เออ
<laughs> เขาเรียกว่าแบบตอนนี้หนูเป็นวัยรุ่นสร้างตัวค่ะโอกาสต่างๆ
อืม
ก็อยากจะบอกว่ามอบหมายมาให้หนูได้ค่ะ หนูชอบทำงาน
อืมในส่วนของความพร้อมที่เราบอกไปว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางแล้วเป็นยังไงบ้างเพราะหลายคนเขาก็แบบนะเรื่องอาหารการกินนะอินโดนีเซียนะ
ครับ จริงๆ แล้วผู้ใหญ่สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ ก็เดี๋ยวไปนู่นกันก็แบบไปทำงานด้วยถ่ายวงถ่าย vlog อะไรกันกับสาวๆ กับมิสโมเดลทั้งหลายนะคะ
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ก็เสื้อผงเสื้อผ้า
อืม
ท่านใดที่แบบดูอยู่นะคะ ก็สามารถส่งมาให้คณาได้คณาพร้อมใส่ แล้วก็พร้อม
อืม
ถ่ายรูปสวยๆ อวดเลย
อืมคณาการที่เราได้ไปแบบได้โอกาสในการเป็น top model ของทางมิสแกรนด์อย่างเงี้ยเราจะไปเก็บเกี่ยวยังไงเพื่อนำกลับมาใช้ในครั้งต่อไปบ้าง
จริงๆ แล้วแน่นอนค่ะ การทำงานแบบ professional ค่ะ
อืม
การทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศและต่างประเทศนั่นคือเป็นการการันตีค่ะ ว่าเราคือคนที่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าไปอินโดนีเซียครั้งนี้ก็จะไปกอบโกยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะคะ
อืม
การพัฒนาตัวเอง การเดินอาจจะมีการเรียนด้วยหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็ต้องแบบติดตาม
อ่า
แต่ว่าที่สำคัญเลยคือการไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ การหา connection แล้วก็ไปหาแฟนคลับอินเตอร์เพื่อมาเป็นป่าล้อมเมืองอย่างที่บอกค่ะ
อ่าจะมาปีนี้เลยไหมหรือยังไงอะ
ก็ถ้ากลับมาทุกอย่างไม่ไม่มีอะไรผิดพลาดก็ลงค่ะ
เอออ่ะงั้นคือแฟนนางงามรอได้เลย
จริงๆแล้วแบบแม่แม่อยากให้ลงมากก็เลยบอกว่า เดี๋ยวแบบกลัวแม่เสียใจก็เลยต้องลง <laughs>
เออแอบเล็งไว้ไหมปีนี้จะขอภาคไหนอะไรยังไง
จริงๆเล็งไว้ค่ะ กลับมารอเลย
เออแสดงว่ามีแล้ว
แปลว่า plan ไว้แล้วว่าน่าจะเป็นจังหวัดโซนไหน
เออโซนไหนพอบอกภาคได้ไหม
เออ
เหนือก็ได้ ใต้ก็ได้
เออ
อ่าอีสานก็ได้นะ หรือว่าจะไปทางแบบ
ยังไง
กลางหรือยังไงดีคะยังไงดี
เออ
แต่ว่ามันต้องติดตามเพราะว่าเราให้คำตอบไม่ได้จริงๆเราเราเราแบบเราเซียนแล้วไงเราต้องแบบกลับมาในที่นี้เราต้องวางแผนแบบหนึ่งสองสามแล้วว่าภาคต่อไปเนี้ยเราจะลงภาคไหนแล้วแบบทะลุ
อ่า อืม
top five ได้แน่นอน
เอออ่ะถ้างั้นฝากด้อมหน่อยขอกำลังใจด้วยฝากด้อมเราเลย
เอาจริง จริงๆแล้วอ่ะวันนั้นน่ะตกใจมากนี่พูดก่อนว่าวันที่จบการประกวด เหมือนแม่แม่กระเทยค่อนข้างที่จะแบบหัวร้อน ออกจากด้อมหนูจากที่แบบเต็มสองด้อมแบบหนึ่งหมื่นคน
เออ เออ
ด้วยความที่แบบลูกไม่เข้ายี่สิบทุกคนแบบ left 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 ตอนเนี้ย เหลือด้อมละสามพัน
ตกใจไหมอยู่ๆก็
ใจร่วงตะตุ่มเลย <laughs> หนูแบบไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูกลับมาเดี๋ยวแม่แม่พร้อมนะคะ แล้วก็หนูกะจะเปิดด้อมสามด้อมสี่ด้อมห้าด้อมหกอะไรเงี้ย คือมันก็ยังมีที่อยู่ ก็อยากให้ทุกคนรีบเข้าด้อมเพราะว่าเดี๋ยวจะได้อัปเดตการไปทำงานที่อินโดนีเซีย แล้วก็มี vlog อาจจะทำแบบ YouTube อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็อาจจะถ่าย TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นถ้ามาประกวดมิสแกรนด์สองพันยี่สิบสี่ หนูว่าถ้าหนูเปิดด้อมคิดว่าเต็ม
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์
หยอกเล่นนะ แต่เขาได้ค่ะเขาได
โอเคขอบคุณค่ะ
้